ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Easy Gaming กันอีกแล้วนะครับทุกคน วันนี้ผมก็พาทุกคนมาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ 507 เป็นเซิร์ฟเวอร์หลักของผมนะ เซิร์ฟเวอร์แรกนะของผมนะครับ ก็หลังจากคลิปที่ผม อัปโหลดไปล่าสุดนะครับ ก็คือคลิป ดันพลังขึ้น 10 ล้านนะครับ ก็ผมก็ได้พูดไว้นะว่าจะพามารีวิว ID นะครับ ID นี้นะเซิร์ฟเวอร์นี้นะว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะทำการมารีวิวแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับ ก็รีวิวหมดทุกอย่างเลยนะครับใน ID นะ มาเริ่มแรกเลยนะครับ มาเริ่มแรกก็มาดูโบนัสการเติมเงินนะครับ แน่นอนครับโบนัสการเติมเงินนะครับ 98 แบงค์เหมือน ID 521 แบบเป๊ะๆนะครับทุกคน ก็คือ5ก็คือการเติมเป็นแพ็คฟูบุกินะครับ ร่าง SR นะครับ แล้วก็ เติม support ปู่บอมนะ ตอนนั้นเป็น support ปู่บอมนะ ผมก็ทำการเติมมานะครับ เพราะว่ามันเป็นคอไง ก็เลยจัดไปเลยนะครับ คอปู่บอมนะ มานะครับก็มาดูเริ่มมาดูที่ house กันเลยนะครับ มาดูที่บ้านกันก่อนเลยนะครับ อุ๊ยมีเพื่อคุณ King Hero S อวยพรลาซาอย่าเลย ไม่เสริมอะไรหรอกมันอยู่ที่หลังจอล้วนๆครับทุกคน อันนี้ มันอยู่ที่หลังจอล้วนๆ มาดูห้องวิจัยกันก่อนเลยนะครับทุกคน ห้องวิจัยนะครับ พลังโบนัสพลังนะครับอยู่ที่ 1,125,564 นะครับ ใส่เป็นพลังยุติธรรมนะครับเลเวล4นะ แล้วก็พลังทารุณเลเวล2คอจักรพรรดิเด็กนะ พลังอัจฉริยะนะครับเวล3แล้วก็พลังทะเลลึกเวล3พลังดาวเด่นนะครับ ก็คือคอปูบอมเวล4แล้วก็ซอมบี้แมนนะครับเวล3นะครับพลังเกิดใหม่นะ แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับ คือวิจัยพื้นฐานนะ มีคอยุงแล้วก็ไอดอลนะครับ แล้วก็พลังยีนนะครับ ก็คือคอด็อกเตอร์จีนัสนะ รวมๆตรงนี้ก็มี 83,400 เอ้ย 83,435 โอเค ใช่ละ นึกว่าอ่านผิดสละ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน ในห้องวิจัยนะ ส่วนฝึกฝนนะครับ ฝึกฝนก็จะร้อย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 มาเกือบหมดนะ แล้วก็ยังโรงยิมชำนาญนะครับ คือขี้เกียจอัพครับทุกคน <laughs> ขี้เกียจกด อันนี้ขี้เกียจกดจริงดู ผมอัพแค่ต่อสู้นะ เพราะว่าราชาทะเลลึกไง ผมอัพแค่ต่อสู้ดูสายอื่นคือ ไม่อัพเลย <laughs> คือไม่อัพเลย น่าจะ วันนี้อาจจะมาไลฟ์สดนะครับ แล้วผมจะมานั่งอัพนะ <laughs> อัพให้มันเต็มร้อยซะ พลังอาจจะขึ้นเยอะกว่านี้นะครับ ส่วนฝึกฝนพิเศษนะครับ พวกเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ยังไม่ได้อัพเลยนะครับ ทุกคนนี่ อันนี้แค่ 2% นะ อันนี้ศูนย์เลย <laughs> ตรงนี้ยังไม่เปิดนะ ขอไอ้นี่แป๊บนี่กดไป มาดู figure นะครับ figure ปลดอยู่ที่ กลุ่มที่ 19 นะครับ แล้วก็ซุด figure นะครับ ไม่มีนะครับ คือพลาดนะครับพลาดซุดของ ตัวอะไรนะแจกฟรีฟูบุกิร่าง SSR นะครับพลาดนะครับ คือไม่ได้กดกิจกรรม 1 กิจกรรมนะครับ จะเติมก็ไม่มีตังค์จะเติมได้ไง ไม่ได้เติมด้วย <laughs> ก็กลุ่มที่ 19 นะครับ ก็จะมีราซาทะเลลึกนะครับ ยืนที่สุดจะหล่อที่นะครับ แล้วก็มีแท้งท็อปนะที่ อาจจะเข้ามาพรุ่งนี้นะครับ ใครที่ จะเอานะครับ ใครที่อยากจะสุ่มนะครับ แล้วอยากให้ผมสุ่มให้นะครับ สามารถส่ง ID มาที่ Facebook หรือ ID Line ได้นะครับ ผมจะทำการสุ่มให้นะครับ น่าจะตอนตี 4นะ ผมจะตื่นแหกขี้ตาตื่นมาสุ่มให้เลยนะครับ แบบตึงๆ <laughs> ก็สามารถส่งมาให้ได้นะครับ ทักมาก่อนนะ ทักมาก่อนนะ ผมจะรับแค่คนเดียวนะครับ แล้วก็มาดูกลุ่มที่ 18 นะครับ กลุ่มที่ 18 ก็จะเปิดจะมีแค่ไอ้นี่นะ ตัวนี้แมลงสาบนะครับ ส่วนบัตเตอร์ไฟนะครับ มันแจกฟรีนะตัวนี้นะ เดี๋ยวก็จะได้รับแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ ผ่านไปเร็วๆเลยนะ ทุกคนก็ ดูเอานะครับ ใครที่ไม่ทันนะ ตรงนี้ไม่มี ตรงนี้มีไมโกะตัวเดียว ตรงนี้มี ตามนี้นะครับ ใน figure นะ รวดเร็วหน่อยนะ เพราะว่า ต้องรีวิวอีกเยอะนะ กลุ่มที่ 5 ตามนี้นะครับ การอัพดาวนะ ประมาณนี้นะครับ ก็เฮ้ยยังไม่ให้ดูอันดับเลย อันดับก็อยู่ที่อันดับ 10 นะครับ เหมือนเดิมนะ เหมือนเดิม ถ้า อันนี้ดันไปอีกนิดก็น่าจะติดได้อยู่นะครับ top 9 top 8 นะ พลังไม่ห่างกันมากนะครับ ส่วนผ่านด่านอยู่ที่อันดับ 10 เหมือนเดิมนะครับ ตัวละครสุดแกร่งอยู่อันดับที่ 14 เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กิลอยู่อันดับ 1 นะ เป็นกิล One Piece เหมือนเดิมนะครับ One Piece ก็มาดูอะไรดีทุกคน แล้วจะให้ดูอะไร อันดับ PVP นะครับ ตกมาแล้วนะครับ ตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อันดับ PVP นะ อ๋อ นี่มาอยู่อันที่อันดับ 7 แล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตามนั้น <laughs> ก็ฮีโร่ episode นะครับฮีโร่ episode ก็ติดอยู่ที่ฟูเคเกานะครับ ตอนนี้อยู่ที่อันดับที่ 13 นะ ติดอยู่ตรงนี้จริงสู้ไม่ได้เลย คือแบบ จะแรงเกินปุยมุ้ย แรงเกินปุยมุ้ย มาดู skill นะครับ rune นะครับ rune นะครับ พลังอยู่ที่ 666,804 นะครับ ก็คือ rune อมตะก็ยังไม่ได้ปลดนะครับทุกคน โอ้โห rune อมตะคือขาดอมตะสารพัดนะ แล้วก็ rune หัวใจนะครับ ขาด สีทองนะครับ นิรันดร์ทั่วไปแล้วก็ นิรันดร์ปีศาจนะ ก็จะเปิดแล้วนะตรงนี้ ก็พลังรวมอยู่ที่ 666,804 นะครับ ส่วนกลยุทธ์นะครับ กลยุทธ์ผมก็จะใส่ประมาณนี้นะทุกคน ใส่ประมาณนี้นะ ปีศาจก็ครบนะครับ ไล่โจมตีครบนะ ตรงนี้นะ ระเบิด ก็ครบนะ เลือดเย็นก็ครบนะ อาวุธ ผมก็ใส่ประมาณนี้นะ ใส่ไปนะ มีอะไรก็ใส่นะ เหมือนกันนะครับ ต่อสู้ แล้วก็เทคนิค มีอะไรก็ใส่ไปนะครับ พลังก็มีอะไรก็ใส่ไปเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็มาดูของดองนะครับ ของดองผมไม่ค่อยจะดองอะไรนะทุกคน คือไม่ค่อยจะดองอะไรจริงๆนะ อันนี้ก็เป็นกล่องเลือก พวกอาวุธ3ดาวของวัคซีนนะครับ แล้วก็แทงท็อปนะ อันนี้ก็เป็น ตรานะครับ นี่เป็นของแดงนะ นี่พวกปลุกตื่นนะ แล้วก็มีอันนี้สุ่มนี่ กดไปเลย ได้ฮีโร่1ได้ปีศาจ1นะ แล้วก็มี หลักๆก็จะมีกล่องเลือก SSR สากลนะครับ ก็จะ ดองไว้ 40 นะ แล้วก็ อันนี้ไม่น่ามีอะไรนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ของดองนะทุกคน แล้วก็มีตั๋วดำนะครับ อยู่ที่ 207 นะ 207 ใบนะครับ เดือนนี้ซื้อไปแล้วนะ แล้วก็มีตั๋วอาวุธนะครับ 75 นะครับ ของน้องก็ประมาณนี้แหละทุกคน ไม่ค่อยมีอะไรนะ ไม่ค่อยได้ดองอะไรนะ นี่ ก็มีเศษ SSR นะ เศษสากลฮีโร่ 21 เศษ แล้วก็เศษสากลปีศาจ 29 เศษนะครับทุกคน ก็คอ นี่มีประมาณนี้ มีอาวุธ3ดาวของราชาใต้ดินนะ ที่แจกนะ นี่ มีแล้วก็มีตั๋วลีนะ ตั๋วลีตัวละครนะครับ 3 ใบตรงนี้ ไม่ค่อยมีอะไรจริงๆทุกคนนี่ ของก็ ไม่มี <laughs> ไม่มีอะไรจริงๆนะ มาดูตัวละครนะครับ
あなた不快だから
ตัวหลักนะครับจะเป็นราชาใต้ดิน
死んで構わない。
เอ้ย ราชาทะเลลึกนะครับ ร่าง SSR บวกนะครับ ตอนนี้จะเป็น4 ดาวเหลือง 3 ดาวม่วงนะ ก็เลเวลก็อยู่ที่เลเวล 89 นะครับ ก็จะเป็นกรอบทอง4จุดนะ เลเวล skill อยู่ที่ limit skill อยู่ที่ 14 นะครับ เลเวล skill อยู่ที่ 80 นะ ปลดล็อกก็มาละ3อันนะ ตรงนี้จะรีบจะไม่ค่อยรีบเท่าไหร่นะ เพราะว่า ผมจะข้ามแท้งท็อปไปเอาอัศวินนะทุกคน ปลุกตื่นก็ ใกล้แล้วทุกคน ใกล้จะไอ้นี่ละ นี่ก็แค่เปิดตรงนี้นะ นี่ ใกล้จะสีดาวม่วงแล้วนะ แล้วก็ประวัตินะครับปลดหมดนะครับ เหลือแค่บริจาคนะยังไม่ได้บริจาคนะ แล้วก็แผ่นทักษะนะครับ ก็จะใส่เป็น แผ่นต่อต้านนะครับเลเวล6 2แผ่นนะครับ แล้วก็แผ่นแทงทะลุนะเลเวล5นะ แล้วก็มาตรงนี้ก็แผ่นแทงทะลุเวล5นะครับ แล้วก็แผ่นคมดาบนะครับเวล6แล้วก็แผ่นต่อต้านนะครับเวล6นะครับ คือ เอฟเฟกต์ต่อต้านเพิ่มขึ้นนะ 18% นะครับ แบบตึงๆกันเลยทีเดียว ตัวที่2นะครับ ก็จะเป็นโกเกสึคุงกึงกึงกึงตัวลูกรักผมเลยนะ ตัวกัวเอ้ยโกเกสึอะ ดูสีดาวม่วงตัวเดียวเลยนะ ก็จะเป็น 3 จุดนะครับ ทอง 3 จุดนะ แล้วก็ เลเวล limit skill อยู่ที่ 14 นะครับ เลเวล skill 80 เหมือนกันนะปลดล็อกก็สีดาวเหลืองสีดาวม่วงนะครับปลุกตื่นก็สีดาวม่วงนะ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้อัพตาเฉพาะนะครับ ให้ขึ้น 3 ดาวนะ แล้วก็ทักษะนะครับ ก็ปลดแค่ไอ้นี่นะ ใส่เป็นเลือดนะครับ ตอนแรกเป็นเล่นโจมตีนะ แต่ตอนนี้มาเป็นเลือดแล้วนะครับ ทุกคน ก็จะเป็นคมดาบ เวล5นะ แล้วก็แผ่นต่อต้านเวล5นะครับ ตรงนี้ก็เป็นแผ่นกำแพงแข็งนะครับ เวล5นะ โอกาสถูก critical นะครับลดลงนะ 15%นะครับ ก็ราชาไทยลึกยังไม่ให้ดูของเลยนะ ก็ไอเทมก็ 2 ดาวนะครับ แล้วก็ตาเฉพาะ 5 ดาวเลยนะ อุปกรณ์ก็เป็นโจมตีความเร็ว 1 ชิ้นนะครับ แล้วก็โจมตีเปอร์เซ็นต์โจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์แล้วก็โจมตีอัตรา damage นะ ตรงนี้นะ การ์ด buff ก็จะเป็นโจมตีนะครับ สีม่วงนะครับ การ์ด buff ปีศาจแล้วก็มีโบนัส HP โบนัสspeed แล้วก็โบนัสป้องกันพลังป้องกันแล้วก็พลังโจมตีนะ รอได้สีทองมาแทนนะครับ ส่วนการ์ด buff ต่อสู้นะครับ เป็นพลังโจมตีนะครับ แล้วก็มีผลต้านทานนะครับ 8%แล้วก็อัตราต้านทานอีก 10%พลังป้องกัน 100 แล้วก็ผลแม่นยำแล้วก็พลังโจมตีนะครับ ส่วนการ์ด buff อสูรนะครับ มี เป็นออฟหลักเป็นโจมตีนะครับ ส่วนออฟรองเป็นป้องกันนะ แล้วก็โจมตีแล้วก็พลังHP 3 แถวนะครับ ตรงนี้ ถึกๆกันเลยทีเดียว ส่วนโกเกสึนะครับ การ์ดไอเทมเฉพาะนะครับ2ดาว ตาเฉพาะก็ 2 ดาวนะครับ อุปกรณ์ก็โจมตี H เอยโจมตีความเร็วนะ แล้วก็ HP ความเร็ว แล้วก็ HP damage คริแล้วก็ HP HP เปอร์เซ็นต์นะ ส่วนการ์ด buff นะครับ การ์ด buff ปีศาจเป็น HP นะครับ โบนัส speed แล้วก็โบนัสต่อสู้นะครับ มีป้องกันมา1แถวนะ แล้วก็ HP นะครับ ส่วน พลังเอ้ยการ์ด buff ต่อสู้นะครับ เป็นเพิ่มพลังโจมตีนะออฟหลัก แล้วก็ พลังโจมตีอัตราติด critical แล้วก็ผลต้านทานพลัง HP นะแล้วก็อัตราติด critical อีกนะครับ คืออัตรา คริ2แถวเลยนะ ส่วนการ์ด buff มังกรนะครับ ออฟหลักเป็น HP นะครับ แล้วก็เพิ่ม damage โบนัสเหมือนจะ ไอ้นี่เหมือนจะไม่มีผลต่อ โคเกสึนะ แล้วก็พลังโจมตีพลังป้องกัน แล้วก็พลัง HP แล้วก็อัตราลด damage อีก 4%นะครับ ก็จะพูดเร็วหน่อยนะครับทุกคนเพราะว่ามีหลายตัวเลยนะ
これで吹雪組の名がまた上がるわ。
ตัวต่อไปนะครับก็เป็นฟูบุกิร่าง SS เอ้ยร่าง SR สิ ตึงๆกันเลยทีเดียวนะครับ ก็พัฒนามาอยู่ที่4กรอบทอง 4 จุดนะ limit skill อยู่ที่ 17 นะ ตึงๆกันเลยทีเดียว แล้วก็ level skill อยู่ที่ 19 นะครับ ปลดล็อกอยู่ที่ 6 ดาวเหลือง 3 ดาวม่วงนะครับ พยายามจะทำ7ดาวเหลืองอยู่นะปลุกตื่นก็อยู่ที่ 3 ดาวม่วงนะครับ แล้วก็ ประวัติก็ปลดไปหมดแล้วนะ เหลือแค่บริจาคนะ แล้วก็ทักษะนะครับ ขั้นสูงนะครับ ยังไม่ได้ปลดนะ ยังไม่ได้ปลดที่ใส่ทักษะนะครับ ส่วนพัฒนานะครับ ใส่เป็นแผ่นแทงทะลุเวล5นะครับ อันนี้ก็ damage ulti เพิ่มขึ้นนะครับ จริงๆเป็น ต้าน ulti เพิ่มขึ้นนะตรงนี้นะ ส่วนตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ เหมือนเป็นฟูบุกิสายแท้งเลยนะ <laughs> ก็ การ์ด buff นะครับ เป็นอาวุธเอ้ย item เฉพาะนะครับ เป็น 4 ดาวนะครับ แล้วก็ ดาวเฉพาะเป็น 3 ดาวนะครับ อุปกรณ์นะครับ เป็นโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ โจมตีผลแม่นยำ โจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โจมตีอัตรา damage นะครับ ส่วนการ์ด buff นะครับ การ์ด buff ฮีโร่นะ เป็นโจมตีนะครับ ออฟรองก็โจมตี แล้วก็โบนัส speed แล้วก็พลังป้องกันลดป้องกัน แล้วก็พลัง HP นะ ส่วนการ์ด buff พลังนะครับ เป็นเพิ่ม HP นะครับ แล้วก็ HP 3 แถวนะ แล้วก็พลังโจมตี 2 แถวนะครับ ส่วนการ์ด buff ระดับ B นะครับ เพิ่ม HP นะ ออฟหลัก แล้วก็ เพิ่ม HP เพิ่ม damage โบนัสนะ ลด ulti แล้วก็เพิ่ม damage โบนัส 3 แถวนะ ตรงนี้แบบตึงๆ เหมือนจะไม่มีผลกับฟูบุกินะ เพิ่ม damage โบนัส ถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ
ああ、期待してるぜ。
ตัวต่อไปนะครับ กาโร่ กาโร่ก็เป็น 3จุดนะกรอบทอง
級のヒーローと戦えるなんてよ。
3 จุดนะครับ skill ก็อยู่ที่ limit ที่ 13 นะครับ level skill อยู่ที่ 75 นะปลดล็อกก็3เอ้ย 4 ดาวนะครับ ปลุกตื่น 2 ดาวม่วงนะ ประวัติก็ปลดไปเหลือแค่ไอ้นี่นะ เหลือแค่พลังโจมตี เอ้ย กาโร่เมทัลไนท์น่าจะจน ปลดขีด 3 ดาวนั้นอย่างตรงนี้ แล้วก็บริจาคเศษนะครับ ส่วนทักษะนะครับ ไม่ได้ปลดเลยนะ ปลดแค่อันแรกนะครับ ใส่เป็นคมดาบนะครับ เวล 5 นะ ตรงนี้ แล้วก็มาดู ไอเทมเฉพาะนะครับ เป็นกาโร่เสื้อนะครับ2ดาวนะครับ แล้วก็ตาเฉพาะ 3 ดาวนะครับ อุปกรณ์ก็ใส่ มั่วๆไปนะ เพราะว่า เป็นตัวที่ไม่ได้เป็นตัวหลักในทีมแล้วนะครับ เป็นตัวแค่ดันพลังนะ ก็ประมาณนี้การ์ด buff ก็จะเป็นประมาณนี้นะ โจมตีแล้วก็โบนัส H เอ้ยโบนัส speed นะครับ แล้วก็โบนัส HP นะ ตรงนี้ก็เป็นพลังโจมตีนะครับ ไม่ได้อัพเลย แล้วก็ตรงนี้ก็พลังโจมตีเหมือนกันไม่ได้อัพเลย แล้วก็มาดูนะครับ ตัวคอนะครับที่ผมใช้นะ เป็นคอปู่บอมนะครับ ก็พัฒนามาที่3จุดนะ เป็นสมาชิกนะ level skill limit อยู่ที่ 15 นะครับ level skill อยู่ที่ 79 นะครับ ปลดล็อกอยู่ที่ 3 ดาวเหลือง ปลุกตื่นอยู่ที่ 2 ดาวม่วงนะ ประวัติก็ปลดไปแค่ 2 อันนะครับ ส่วนทักษะก็ ปลดไปแค่ทักษะพื้นฐานนะ แล้วก็ใส่เป็นแผ่นต่อต้านนะครับเวล5นะ ไปอย่างรวดเร็วนะครับ ส่วนการ์ด buff นะครับ เอ้ย ส่วนไอเทมเฉพาะนะครับ 2 ดาวนะครับ ตาเฉพาะก็ 2 ดาวนะ อุปกรณ์ก็ HP ล้วนนะครับ HP HP ล้วน แล้วก็มี HP อัตราลด damage มา 1 ชิ้นนะครับ ส่วนการ์ด buff นะครับ การ์ด buff ฮีโร่นะครับ เป็นเพิ่ม HP ออฟหลักเป็นเพิ่ม HP นะ เอ้ย ออฟหลักเป็นเพิ่ม HP นะ แล้วก็มีโบนัส HP แล้วก็พลัง HP พลังโจมตี แล้วก็ป้องกันนะครับ ส่วนการ์ด buff ต่อสู้ก็เพิ่ม HP นะ แล้วก็มีอัตราต้านทานพลัง HP ด้วยนะ แล้วก็การ์ด buff พิเศษนะครับ เป็นเพิ่ม HP นะครับ ยังไม่ได้อัพนะ ตัวต่อไปนะครับ เป็นซอมบี้แมนนะครับ ก็ 3 จุดนะครับ เป็นหัวหน้าทีมนะ limit skill อยู่ที่ 15 นะครับ level skill อยู่ที่ 85ปลดล็อกก็ 3 ดาวเหลืองเอ้ย 4 ดาวเหลืองนะครับ ปลุกตื่น 2 ดาวม่วงนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ประวัตินะครับ ก็ปลดไป 2 อันนะ ส่วนทักษะนะครับ ก็ ใส่แผ่น ทรหดนะ 1 แผ่นนะครับ เพื่อเอาพลังแค่นั้น แล้วก็ตรงนี้ไม่ได้ปลดนะครับ ส่วนไอเทมเฉพาะนะครับอยู่ที่ 2 ดาว ตาเฉพาะอยู่ที่ 2 ดาวนะครับ อุปกรณ์ก็ประมาณนี้นะครับก็ โจมตีนะ แล้วก็มี HP โจมตีเปอร์เซ็นต์แล้วก็โจมตีอัตราลด damage นะครับ การ์ด buff ก็เป็นโจมตีนะครับ แล้วก็มีโบนัสต่อสู้พลังโจมตีแล้วก็พลังป้องกันนะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นการ์ด buff อาวุธนะครับ เป็นเพิ่มโจมตี 10%นะครับ แล้วก็อัตราคี แล้วก็มีพลัง HP แล้วก็ผลต้านทานนะ ส่วนการ์ด buff ระดับ S นะครับ ก็เป็นโจมตีนะ แล้วก็พลังโจมตีนะครับ 6 ตัวหลักก็จะประมาณนี้นะครับ ทุกคน โอ้โห รีวิวแบบโคตรจะเร็วแล้วก็ ขนาดเร็วแล้วนะเนี่ย ก็ ยังเหนื่อยอยู่นะครับทุกคน ก็ ประมาณนี้นะครับใน ID นี้นะ จริงๆมีอีกตัวนะครับที่ไอ้นี่นะ เป็นโซนิกนะครับ โซนิกก็คือมาแทนซอมบี้แมนนะ แล้วก็มีเกนจิไลนิ่งนะครับ ในทีม PVP นะที่มาแทนกาโร่นะครับ ก็ไม่ได้ปั้นนะครับ แค่เอามาแทนนะ มัน
この俺に
โซนิกต้องเอามาแทนอยู่แล้วแหละ มารีวิวโซนิกดูโซนิกก็ไม่ได้อัพอะไรนะครับ มีของ speed อยู่3สีเอ้ยสีทอง 3 อันนะ แล้วก็ มีสีม่วง 1 อันนะครับ ส่วนการ์ด buff ก็มีโบนัส speed แค่แถวเดียวนะครับทุกคน คือตึงๆ คือลือกันเลยทีเดียว ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนก็ใครที่อยากรู้อะไรก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับทุกคน โอ้โหรีบเกินพูดเหมือนแรปเลย <laughs> ก็พรุ่งนี้ไว้เจอกันนะครับกับ Tank Top Master นะ ถ้าใคร อยากให้ผมสุ่มให้นะครับ ก็สามารถ ส่งมาที่เฟซผมได้นะครับ หรือว่าส่งมาที่ ID Line ผมได้นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับไว้เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย